มันฮ้อน ฮ้อนสุดๆ สไตล์ต้มส้มใส่ผักขะแยงนะครับ โอ้ แบบหอม หอมผักขะแยง
สวัสดิการ
แต่ว่า
ได้มาม่ากับไข่หลาย
ขอกินเนื้อปลาสักคำหนึ่งก่อน
กูถามมึง
ซิมเบิ่ง
ตอนเช้าอะ มีได้เลี้ยงข้าวบ่ แต่กูไปถามมันดอก กินข้าวแบบ ต้องกินข้าวแนวใด ต้องสั่งแกร็บแดก แล้วแม่งจะมาให้กูเล่นดนตรีได้ยังไงวะ
ฮ้อนชิบหาย ฮ้อน
แม่งกูบ่มีเงินสั่งข้าว
เอ้า
สวัสดิการก็บ่มีให้เนาะ
แต่บอกเลยคำเดียวเลยครับว่า โคตรแซ่บเลยครับพี่น้องครับ อุ้ย หอม ไม่กะจิเฮียนี่
ถ้ามันล็อกเวลามันก็โอเค
หอม
มันคือกันเลย
มันออกสไตล์หอมๆ หอมอันผักขะแยงครับ อีกสักคำครับผม เดี๋ยวผมไปแซ่บต่อครับ
มันบ่ได้ลงตัวง่ายๆนะมึง มันบ่แม่นว่าเดือนเดียวเด้ มันต้องแบบ 2-3 เดือนเลย จนว่าแบบ
ขอโตไปแซ่บต่อเลยครับผม บ๊าย